สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอองครักษ์ แวะทานข้าวนะคะ เดี๋ยวให้ดู สั่งลาบหมู แล้วก็ต้มแซ่บนะคะ อันนี้ต้ม อันนี้ต้มแซ่บหมู อันนี้แล้วก็ลาบหมู ร้านลาบยโสนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็แอนไม่อยู่พัทยาประมาณ สามสี่ วันนะคะ เดี๋ยวตอนประมาณน่าจะบ่ายสองมั้ง บ่ายสอง บ่ายสาม น่าจะน่าจะถึงสระบุรีนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปปฏิบัติธรรม เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ กำลังจะไปปฏิบัติธรรมนะคะ ที่สระบุรี อันนี้แวะกินข้าวเที่ยงนะคะ แวะกินข้าวเที่ยง มีลาบหมู เห็นไหม ลาบหมูแล้วก็ต้มแซ่บหมู สวัสดีจ้า อันนี้ต้มแซ่บหมูนะคะ น่ากินมาก เติมพลังก่อนขับรถต่อนะคะ เมื่อเช้าออกมาจากพัทยาประมาณ สิบโมงเช้า คืนนี้ก็นอนที่สระบุรีนะคะ หนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปนอนที่วัดนะคะ เพราะว่าเราจะไปอืม ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดไปแล้วก็เขาไม่ให้ปฏิบัติธรรมก็ไม่ปฏิบัติ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับ ไม่รู้อ่ะ ถ้าตั้งใจไปแล้วไม่ได้ปฏิบัติก็ไม่ได้ปฏิบัตินะคะ อันนี้แอนไปเพราะว่าแอนตั้งใจจะปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเกิดกฎเขาบอกว่า เล็บยาวต้องถอดออกเงี้ย แอนก็ไม่ถอด แอนรู้สึกว่ามันไม่จำเป็น เพราะเราต้องการไปปฏิบัติธรรมจากข้างในอยู่แล้ว แค่แบบเล็บยาว ถ้าจะมาไม่ให้ปฏิบัติธรรมก็ไม่ปฏิบัติก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ
คนใดแม่นบ่ค่ะได้เขาเขาก็ได้คือกัน
<laughs>
บ่ได้
ไม่รู้อากาศที่พัทยาวันนี้อากาศดีไหม แต่ว่าที่นี่อากาศดีมากเลยนะคะ ลมพัดเย็นตลอดทางเลย แอนมาเส้นนี้นะชลบุรีแล้วก็ออก
สั่งแล้วมื้อเช้า
ฉะเชิงเทราแล้วก็มาเนี่ยองครักษ์เดี๋ยวออกนครนายกแล้วก็ไปสระบุรีนะคะ สวัสดีคุณนุชลินด้วย
ไม่ไม่ วันนี้มนต์ว่ามันกระจายคะแนนเบียดกันสองแสน
ทานข้าวด้วยกันค่ะ
เปิดท่านชนะกันว่าเออเลยมีปัญหาอยู่ที่บ้าน
ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้อง ถ้าไม่ได้ก็ไม่ปฏิบัติค่ะ
ว่ามันจะเป็นเด็กจาก เงินหาเสียงเงินแพงเงินไว้แล้วว่า
ถ้าไม่ได้ก็ ก็ <laughs> ก็ไม่ปฏิบัติแค่นั้นก็ไปไหว้พระเฉยๆนะคะ
มาแล้วก็จะ คือการ
ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ไม่ได้ซีเรียสเลย
นี่เนี่ย บอกว่าเราเรามีเมียอยู่เราเมียแบบ
เพราะว่าแอนไปปฏิบัติธรรม แอนไม่ได้ไป ละกิเลสละทางโลก
น้องมาอยู่บ้านเลยมันก็
เพราะฉะนั้น ไม่ได้ซีเรียสนะคะ
แล้วจะไป
ถ้าเกิดไปเราไม่ได้ปฏิบัติ
แม่กับเขา
ก็ไม่ปฏิบัติ
เขาขายแบบ
เพราะทุกอย่างมันอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ขายขายสัตว์เนี่ย
การแต่งกายไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
ขายขายเป็น หน่อย
ต่อให้แบบว่า
แต่แม่
เล็บสั้นใส่ชุดขาว บางทีก็ไม่ใช่ว่าจะดี
แม่
มันวัดกันไม่ได้หรอกค่ะทุกวันนี้
นางนี้ งานเป็นเมียอะไรก็เลยถามว่าเมียเมีย งามงามเมียเขาขาว
สวัสดีทุกคนนะคะ ทานข้าวเที่ยงค่ะ วัดอะไรคะน้องแอน อืม วัดถ้ำ อ่า ไม่ใช่วัดถ้ำนารายณ์ อ่า ถ้ำนารายณ์ วัดเขาวงสระบุรีค่ะ นะคะ
งาม
ไม่ได้โมโหนะคะ แค่เล่าให้ฟัง เพราะว่า แอนไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้ว อันนี้ก็เล่าให้ฟัง
เดี๋ยวนี้เป็นไม่ดีแต่ก่อน
แค่อธิบายให้ฟังว่า
เจอนะแต่ก่อนถ้าเจอเหมือน
ทำจริงๆน่ะ
เหลือน้อยๆนี่ เมาตลอดเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เท่าไหร่แล้ว
มันไม่เกี่ยวหรอก
ไม่หยุด
บางคนน่ะเขาแบบ
เด็กก็
เล็บยาวแต่งตัวฉูดฉาด จิตใจเขาอาจจะดีกว่าคนแบบว่านุ่งขาว เล็บสั้นก็ได้นะคะ อันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟัง
ว่าเร็วคือลูกนะแม่ งามแต่ว่าเมียมันยังง ขาวน้องกูนั่น กูนั่นก็งามแต่ว่าแต่งามก็มันเด็กของค่ะ เด็กน้อยขาวๆคนน้อยๆบ่ขาวปานใดดอกผิว
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ทานข้าวเที่ยงด้วยกันค่ะ มีลาบหมูแล้วก็มีต้มแซ่บนะคะ สวัสดีคุณวริญญา ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องแอน ตามมากดไลค์ให้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ จริงไหมคะแอนว่าแอนพูดถูกเนาะ ทุกวันเนี้ย เราอย่าไปยึดติดว่า ห่มเหลือง ห่มขาว มันไม่เหมือนเดิมแล้ว บางที เราอยู่บ้านเราก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ อยู่บ้าน ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดก็ได้
แม่บ่คือลูกพ่อนะแม่
แต่นี่ที่แอน แอนเลือกที่จะเดินทางมาเนี่ยไกลนะ ไปกลับก็ประมาณ ห้าร้อย โล เพื่อที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ มันมีเหตุและมีผล มันมีเหตุและมีผลให้แอนต้องมา แอนก็เลยมา แต่ถ้าเกิดแอนไปแล้ว ไม่ได้ ไม่ ไม่ ไม่ได้เข้ารับการปฏิบัติธรรม ก็ ก็ถือซะว่ารอบนี้เรา เรามีโอกาสได้ไปกราบพระกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น ก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ คอมเมนต์ที่เป็นห่วงเนาะ ที่แบบว่าเห็นแอนเล็บยาวอย่างเงี้ย กลัวแบบจะไม่ได้ปฏิบัติธรรมนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆเลยเนาะ
ลูกสาวมันเฒ่าขนาดน้องแกเฒ่าแล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่นายกเก่านั่น
แอนไม่ได้โมโหนะคะ แค่แบบว่าที่แอนพูดตอบกลับไปก็คือ อยากจะอธิบายให้ฟังจริงๆว่า คำว่าธรรม นะคะ มันคืออะไร
สองสองของกันบอกนายกเก่านั่นน่ะว่านายกเก่านั่นพ่อใหญ่เก่านั่นประวัติตัว ใช่ใช่ประวัติ
วันนี้มาทันอีกแล้ว น้องแอน พูดอีกก็ถูกอีกจ้ะ เห็นแล้วหิวขอบคุณค่ะนะคะ
ก็สามน่ะ แล้วมีบางเงิน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ช่วงนี้แอนก็จะ เร่งไหว้พระทำบุญให้ได้เยอะๆ เพราะว่า เดี๋ยวแอนไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ที่เมืองนอกเขาก็ไม่ค่อยได้แบบว่า จะมีสถานที่ ให้เรากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนบ้านเรา นะคะ ก็ต้องรีบๆแบบว่า ทำในสิ่งที่อยากจะทำ แอนก็น่าจะกลับพัทยาประมาณ ประมาณวันไหนอะ วันที่สามเหรอ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า ประมาณวันที่สองที่สาม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ นี่ต้มแซ่บน่ากินมากเห็นไหม แต่แซ่บแต่แซ่บจ้ะ สวัสดีคุณวรินดาด้วยนะคะ นี่ลาบหมูค่ะ เดี๋ยวจะไปลองชิมไอ้นี่ กะหรี่ปั๊บเจ้าดังสระบุรี นะคะ สีเล็บสวยดีค่ะ เลิศค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ก็ พยายามทำให้ตัวเอง ดูสดชื่นค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ทานข้าวเที่ยงกัน ทีแรกมองหาร้าน ไก่วิเชียรบุรีไม่ไม่เจอ ก็เลยกินลาบ อืม ตอนนี้แอนอยู่อำเภอองครักษ์ค่ะ นะคะ แอนไม่รู้ว่าจังหวัดไหนนะ อง อำเภอองครักษ์ เลยฉะเชิงเทรามา อยู่อำเภอองครักษ์นะคะ ตอนนี้ กำลังจะไปสระบุรีนะคะ ไป นอนสระบุรีหนึ่งคืน แล้วก็ ตื่นเช้ามาก็จะไปวัดนะคะ เพื่อที่จะขอปฏิบัติธรรมที่วัด หนึ่งคืนนะ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ น้องแอนไปรถอะไร มอไซค์ค่ะ นะ มอไซค์นะคะ เอฟ ซี ค่ะ แอนมารถมอไซค์ มอไซค์คู่ใจนั่นแหละ คันเดียวที่ไป ที่ตอนไป เอ่อ ทริปทัวร์อีสานนะคะ คันเดียวกัน อืม ขอบคุณค่ะนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้มะรืนหวยออก เออ มะรืนหวยออก สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ แอนกินเยอะแต่หุ่นดีเวอร์ สระแก้วหรือเปล่า อืม ไม่นะคะ อำเภอองครักษ์ อำเภอองครักษ์ไม่ <chuckles> ไม่ได้อยู่สระแก้วนะ แอนไม่แน่ใจว่าฉะเชิงเทราหรือว่านครนายก ไม่ใช่สระแก้ว อำเภอองครักษ์นะคะ สวัสดีค่ะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยค่ะ น้องแอน เดินทางปลอดภัยนะคะ จากสวีเดน ขอบคุณค่ะนะคะ อำเภอองครักษ์ แอนเพิ่งผ่านไอ้เนี่ยมาฉะเชิงเทรานะคะ ขี่มอไซค์ ร้อนไหม เล่าให้ฟังหน่อย ร้อนค่ะ ร้อนนะคะ เนี่ยมือ หลังมือเนี่ยก็เริ่ม เริ่มดำแล้ว แอนก็กะว่าจะไปสระบุรีนะคะ ไปปฏิบัติธรรมเนาะ แล้วก็เสร็จจากนั้นก็คิดว่าน่าจะไปอยุธยาต่อนะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เข้ากรุงเทพกับพัทยานะคะ ไปเที่ยวไหน เอ่อ กำลังจะไปปฏิบัติธรรมที่สระบุรีค่ะนะคะ ยังไม่ได้เที่ยวเลยนะคะ ก็คืนนี้นอนสระบุรี แล้วก็พรุ่งนี้เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะคะ ไม่แน่ใจว่า ทางวัดจะอนุญาตหรือเปล่า เพราะว่าเล็บ เพิ่งสัง เพิ่ง เพิ่งสังเกตว่าเล็บตัวเองยาว แล้วก็สีชมพูด้วย พอมี เอฟ ซี คนหนึ่งบอกว่าเขาให้ปฏิบัติธรรมเหรอเล็บยาวอะไรอย่างเงี้ย แอนก็ไม่แน่ใจนะคะ ไปปฏิบัติธรรมหนึ่งคืนค่ะนะคะ มีเหตุให้ต้องไปก็เลยเออไป แต่ว่าถ้าเกิดไปแล้วแบบว่า ตรวจแล้วแบบเล็บยาวอะไรอย่างเงี้ยไม่ผ่านก็คงไม่ได้ไป ก็คงไม่ได้ปฏิบัติธรรม ก็คงจะได้ไปถือว่าไปไหว้พระเฉยๆนะคะ มีบิ๊กไบค์สักคันคงแจ๋วนะคะ อิจฉาแอนจังอยากไปไหนก็ได้ไป <chuckles> ขอบคุณค่ะนะคะ อยู่คนเดียวชีวิตก็อิสระนิดนึงค่ะ แต่ว่าเวลาอยู่กับแฟนอย่างเงี้ย ก็จะไม่ได้อิสระแบบนี้นะ เพราะว่าเวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องสองความคิดอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูด้วยว่าแบบแฟนอยากไปด้วยไหมนะคะ นครนายกใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะนะคะ แวะกินลาบหมูกับต้มแซ่บหมูนะคะ ใน ในแก้วก็เป็นน้ำอ้อยนะ แอนแวะซื้อข้างทาง เอาไว้แบบกินเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ย จะได้ชื่นใจนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ใกล้อิ่มแล้วนะคะ แล้วก็จะไปขับรถต่อ เหลืออีกประมาณ หกสิบ กิโลนะคะ ถึงที่พัก เหลืออีกประมาณ หกสิบ โลถึงที่พัก ก็น่าจะใช้เวลาขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เยอรมันล็อกดาวน์อีกแล้ว นครนายกนะคะ สวัสดีค่ะน้องแอน สวัสดีคุณวาสนาค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวไปถึงสระบุรี เดี๋ยว Live สดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปเดินชิมกะหรี่พับนะคะ กะหรี่พับ อาหารของกินขึ้นชื่อเนาะของสระบุรี เขามีกะหรี่พับเจ้าดังอยู่ ขอบคุณค่ะ แอนว่ามันก็ดีนะ แบบว่าเป็นอิสระดีนะคะ ไปไหนก็ได้ไปนะคะ หิวก็หยุดกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อร่อยไหม อร่อยจ้ะนะคะ อร่อยค่ะนะคะ อันนี้ต้มแซ่บนะคะ มีต้มแซ่บกับลาบหมู โรคระบาดอีกแล้ว ไม่รู้จะได้กลับไทยเมื่อไหร่สู้ๆนะคะ ขอให้ปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อันนี้แอนก็ลุ้นเหมือนกัน คือจะบินไปรัสเซียช่วง สิ้นปีนะคะ ไม่รู้ว่ากว่าจะถึงสิ้นปีจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็หวังว่าจะไม่มี ไม่มีปัญหาอะไรนะ อย่างน้อยก็เกิดแบบ ถ้าเกิดรัสเซียจะล็อกดาวน์ก็ ขอให้เข้าประเทศรัสเซียได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ต้มแซ่บหมูค่ะ อืม ไม่ ไม่ ไม่แน่ใจนะว่าจะมีโอกาสหรือเปล่านะคะ เพราะว่า มารอบนี้แอนเน้นมาไหว้พระทำบุญนะคะ เมื่อคืนเล่าให้แฟนฟังแฟนก็ อนุญาตนะคะ ขออนุญาตแฟนว่า เออแบบ ฉันจะมาทำบุญนะอะไรอย่างเงี้ย <chuckles> ขออนุญาตแฟนหนึ่ง ใช่ค่ะ ก็มีแฟนเนาะ ก็ต้องขออนุญาตสิ นะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่า เราไปไหนมาไหนไม่บอก <chuckles> ยิ่งเห็นน้องแอนทานข้าวแบบนี้แล้วยิ่งคิดถึงบ้านค่ะ นะคะ สู้ๆเนาะ แอนก็มี เอฟ ซี หลายคนนะคะ ที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะ แล้วก็คิดถึงบ้านเนาะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอบางคลิปก็จะทำให้หายคิดถึงบ้านบ้างนะคะ ที่แอนถ่ายมาให้ ให้ดูเนาะ เล็บไปโดนอะไร โอเคนะคะ เดี๋ยวแอนขออนุญาต ไปขับรถต่อก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดถึงสระบุรีนะคะ เดี๋ยวมา Live สด เอ่อ พูดคุยอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าถึงปลอดภัยแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ น่าจะเหลืออีกประมาณ หกสิบ กิโลนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปขับรถก่อนก่อนนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดีจ้า นะคะ ญี่ปุ่นปิดประเทศแล้ว เพิ่งจะประกาศตะกี้เองนะคะ สวัสดีพี่เลโกะด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ ไว้เจอกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยว Live สดให้ดู เดี๋ยวขอไปถึงสระบุรีก่อน